หลังจากที่มาจองพาน้องจิ๊บมาจอง S24 วันนั้นนะคะ ก็ เป็นล็อตแรกใช่ไหมจิ๊บ
ใช่
ล็อตแรกในไทย นะ
แล้วยัง
เอาแล้ว
ถ่ายดีพี่ไปลงเรียนที่คนอื่นไม่ได้เหรอ
แต่
พร้อมกัน
ใช้คนอื่นได้ป่ะเนี่ย
ได้วันอื่นต้องมาดูช่วงโปรพี่ บางทีมันก็มีขายแยกนานๆที
เน่าแล้วนะคิดนะ
มันลด30%ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับถ้าซื้อพร้อมเครื่อง
อืม
แต่ถ้าซื้อแยกอะไม่รู้ว่ามันลดอีกเมื่อไหร่แต่มันมีนานๆทีอะ
อืม
หูฟังเหลือเท่าไหร่
หูฟังมี3รุ่นครับมี3,490 3,990 6,990ลด30%ทั้งหมดเลย
30%
ใช่
หูฟังตัวไหนอ่ะ
บัตรโปรเหรอบัตรตัวไหน
บัตรเหรอ
ตัว3,000เหรอ3,000เป็นบัตร FE กับบัตร2
อืม ลดไป900แล้วก็1,000นะ
ฮะตัวแรม12 ROM 512สีเป็น Maple Grey ทั้งคู่นะครับ
สีเดียวกัน
อุ้ย
โทรศัพท์คู่ก็
เออโทรศัพท์คู่ก็มาเอาสิเอาสิ
เขาเห็นแต่เสื้อคู่
เออ
โทรศัพท์คู่โอ้
โทรศัพท์คู่
อิดอิดอิด
พี่อยากได้เสื้อ อืม
กล่องก็จะสายชาร์จครับกับเข็มกดซิม
อยู่แล้ว
ที่ต้องเคลียร์
ตั้ง512นะ
โอ้ หรูหรา
ดูลามาเห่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 า <laughs>
ดูกล้อง
อ๋อก็รู้หลาไง รู้หลามันก็ต้องมาเห่ามาเห่ามาเห่าดูดิมีขนแมวไหมจี๊บ
มีแต่ขนหมา
หรือว่ามีแต่ขนหมา
มีแต่หมัดมีแต่เห็บ
ไอโฟน
อ่ะใช่ไหมก็ iPhone เขาใหญ่กว่าอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเอาเลยใหญ่
เออเอามาดูดิ
ก็เป็นไง
iPhone เขาจะใหญ่เออนะเห็นไหมกล้อง iPhone จะใหญ่
อันนี้
แจ็คเราสลับกล้อง
อย่า เฉยๆแกบอกเอาเลยเอาเลยแกบอก
เอ้ย
เอานี้แหละพี่ ทำอย่างกับของตัวเอง เอาสีนี้แหละสีชมพูแหละ
อ๋อ
เลือกให้เรียบร้อย
โทษเจี๊ยบด้วยนะ
มันเรียกหาแกจิ๊บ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 
จิ๊บจิ๊บ อันนี้เรื่องหาอะไร
ประกันซื้อได้เกินไม่เกิน30วันนะพี่อย่าลืม อุบัติเหตุปี2ได้ลด 50% เหลือ 1,999 บาท
ใช่ใช่เราไปซื้อที่ซัมซุงเหรอ
ซัมซุงสวิตก็ได้ครับหรือซัมซุงก็ได้
อะไรนะ
เดือนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ภายใน30ไม่เกินนี้ครับ ซื้อช้าซื้อเร็วจริงๆคล้ายๆกันครับเพราะว่าประกันปีแรกมันค้ำอยู่
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีปีแรกอะเวลาเราไปซื้อ rate อะมันก็เหมือนมันจะยืดใช่ไหมแต่เนี้ยมันมีปีแรกค้ำอยู่แล้วคือสตาร์ทวันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาปีสองเติมเข้ามามันก็จะเติมต่อจากปีแรก
ปีละเท่าไหร่อ่ะ
ได้ปีหนึ่งครับเพิ่มอีกปีหนึ่งจาก
อ๋อ
ปีหลักประมาณ1,999
อ๋อ อยู่นะ <laughs> จิ๊บก็ใหม่อยู่นะสีม่วงพี่อะ พอจะไม่ใช้มันเนี่ยไม่เช็ดเลย
ไอ้แอปเข้างานเราจะใช้ได้บอกว่าพอย้ายไป
ได้สิ ไอตัวแต่ไอตัว
ดีที่เวิร์ก
อ๋อแต่ Delivery ต้องแจ้ง ต้องแจ้งฝ่ายบุคคลอีกทีนึง จิ๊บจับสีม่วงเลยเด้ นั่นน่ะ กิ๊กเลยนะปากกายังไม่ได้เอาสติกเกอร์ปากกาออกเลยอ่ะ
ใช่
สวยว่ะ
LCD ผม
สวยนะ จิ๊บทิ้งถังขยะไปสีเขียวเน่า <laughs> ทิ้งถังขยะไปเน่า ไม่ วิดีโอเยอะมากเลยนะ ย้ายไหวใช่ไหม
น่าจะได้
ไหนดู เนี่ยใหม่กิ๊กเลยอ่ะ โอ้ยกระเสือก
พรีเซนเตอร์
เออพรีเซนเตอร์
คงไม่มีใครซื้อหรอก
โอเค คิดดูตอนเทรดนะเครื่องนี้ผ่านก่อนนะเพราะเขาเลือกสี อ๋อถ้าคิดว่ามัน
ได้ฟิล์มกับได้อะไรนะที่ชาร์จ
ก็ที่อะแดปเตอร์
แต่ที่ชาร์จ45 บาทเราใช้อยู่
อืม
เพราะว่าเครื่องมันรับ45 วัตต์
เอาถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มแต่ถามว่าแต่ถ้านั่นก็ถ้าเกิดเราจะต้องไปซื้ออีกมันก็ คุ้มอ่ะ ก็เออ
แต่ผมสั่งมาแล้วด้วยเรื่องของเรื่อง Shopee 45 วัตต์
เอาเหรอ แล้วทำไมแจ็คถึงไม่เอาตัว
ไม่เป็นไรเอามาเก็บไว้กันหัวชาร์จยังไงก็ได้ชาร์จอยู่ดีแหละ
ออกไปเถอะไปเถอะ
พอยัง
อย่าเถอะ
พอยังพอยัง
ไอ้เขาเดียวกัน
ใช่
นั่นแหละครับ
Sign in คืออะไรไปกินข้าวก่อนไป
เดี๋ยวถึงตาพี่เหรอพี่อะเอ้า รหัสอะไรวะ ถ้าเรากรอกผิดได้ไหมเนี่ย
เออ รหัสอะไรวะ
รหัสพี่อะไรล่ะจิ๊บโอ้ย
ฮะ ถ้าเรากรอกผิดอ่ะ
เข้าเลย
ต่อติดได้ครับกู้ได้
อ่า
เล่นนานเล่นนานๆเรื่อยๆ
อ่า เรื่อยๆไม่รีบ
ไม่เคยรีบอ่ะ ใครรีบก็ไปก่อน
อันนี้ต้องเทรดใหม่ไหมไม่ต้อง
เดี๋ยวก็มีโบนัสเดี๋ยวก็มีโบนัส
ใช่โบนัสอะไร
เป้าแตกไง
เนี่ย 90 แล้ว92
เป้ากางเกง
92
เป้าแตก
เดี๋ยวเป้าแตกได้โบนัส
เออเดี๋ยวปีนี้เป้าแตกได้วันนะทุกคน
เป้าอะไรเหอะ
ที่แน่ๆคือเป้าพนักงานเหนื่อยแตกมาโทรกลับไปแล้วเขาไม่รับอ่ะ
เครื่องนั้นยังหาคู่ไม่เจอเลยตะกี้
เมลเยอะเหรอครับ
ฮะ
เมล
เมลเยอะเมล10 กว่าตัว เมล17ตัว
พี่แจ็คหัวเราะ
คนทำงานแจ็ค
อันนี้ เครื่องคนใช้ทั่วไปหรือมิจฉาชีพ
น่าจะมิดมากกว่า เมลเยอะขนาดนี้
ดูเขาดูเขา
คนทำงานแจ็คกี้แจ็คกี้ไม่เข้าใจหรอก
อ๋อ
ทำงาน
เห็นไหมของแจ็คกี้เสร็จแล้วเนี่ย
ทำงานจนหัวหน้าโทรตาม
จี๊บ
อ๋อ
จี๊บ เออซอฟซอฟเออ
ว่าเจไม่ได้เลย ว่าเจไม่ได้
แต่ว่า
พูดในโทรศัพท์นะ ยังไม่เห็นเลย
ออกไปไหน
อ่า ออกไปไหน
ใครบอกไอ้ที่จะออกไปกุมภาอะไร
ออกไปไหนอ่ะ
เอ้าใครพูดวะ
เออเขาลือกันทั้งบาง
เออเขาบอกไอ้จิ๊บจะออกไปขายของแล้วว่างั้น
พี่การก็พูดเนาะ
เออจริง
เออแต่
สวยไหม
ต้องรอวันที่1วันที่16
เหมาะกับตัว
จัดไปแล้วนี่ เขาเริ่มเลย
เออเหมาะกับเขาเนาะ
อืม
เออเหมาะกับเรา
มันเลือกให้
เจี๊ยบเนี่ยมันเครื่องนี้มันพอไปยืน ไอ้หน้าเครื่องแล้วมันร้องจิ๊บจิ๊บ
เนาะ
จิ๊บเออ
มันเรียกเออมันเรียกแบบจิ๊บจิ๊บมันเรียกหาแกจิ๊บ
มาเรียก มาเรียก
เออ
จิ๊บจิ๊บเอานี่แหละพี่มีสีอะไรบ้างวะเนี่ย
เออ
เนี่ยพี่ไม่นานเอารุ่นนี้ก็เพราะมันตรงเดียวกับนั่นแหละ
หนูไม่ใช่ซัมซุงไงหนูก็เลยแบบหนูใช้แต่ iPhone ไง
อืม
อันนี้ปลดล็อกรหัส ขอซะยากเลย อ่ะ
มา
เช็คหน่อยมันจะได้สวย
เอา เจอเพลงนี้เข้าไปนี่อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
เออ จริงๆหลบออกอย่างนี้ดูดิถ่าย โอนข้อมูลยังไม่หมดเลยอ่ะ ไอ้เครื่องนี้เสร็จแล้วอ่ะ อ๋อ
ดีไม่ work ไปเรื่อยไข่
ตัวคอมอ่ะคอมมันไม่ได้มีหัวแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
คอมมันไม่ได้มีหัว
สี่ C ไม่ใช่เหรอ C กับ C ไป
เออไทซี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 
C
เจ๊เสร็จแล้ว
แล้วต้อง
แต่แอป
นี่เครื่องที่มีไทซีอยู่กับเราหรือเปล่าหรืออยู่ที่นู่นญี่ปุ่น
แต่แอป
ไทซีอยู่ญี่ปุ่น
เออ
เออไทซีอยู่ญี่ปุ่นเขาโทรมาถามอยู่วันก่อนว่ามันเสียบอะไร
โห
เสียบอะไร
ถ้ามีไทซีอยู่กับเรา
ไทซีไม่ได้อยู่นี่ของเราหัวโบราณก็แจ็คบอกว่าเราใช้แบบโบราณก็ได้
ได้ไทซีก็ปื๊ดดีไง
อ่า อ๋อถ้าใช้มันเร็วกว่าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช้ตีเร็วกว่า
ไม่น่าเอาไปเลยเร็วๆเอาไปก็ใช้ไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เอาไปก็ไม่รู้เรื่อง
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเดี๋ยวอีกบูลลี่เขาลุงเขาไม่ได้นะ
อ๋อลุงเหรอว่าลุงเหรอแล้วลุงมีคนว่าลุงไม่รู้เรื่อง
เออ ว่าเขาไม่ได้นะเขามีคน
เออ
อืม
อ๋อโอเค
เขามีคนคอยไอ้นี่อยู่ <laughs> ตั้ม
ครับ
ถ้า อย่างไอตัวแปลภาษาใช่ไหมก็ถ้าไม่ใช่รุ่นเดียวกันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรใช่ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหม
โทรเหรอครับ
อ่าฮะ
ได้ครับผม มันอยู่ที่เครื่องเราครับ เราแปลไปทั้งปลายทางแล้วก็แปลของต้นทางด้วย
อ๋อเหรอ
อืมใช่ครับ
พี่นึกว่ามันจะต้องเป็นเครื่องรุ่นเดียวกันมันถึงจะอ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้เขาใช้รุ่นไหนสมมติว่าใช้รุ่น
อ๋อไม่ต้องครับ
Oppo หรืออะไรก็ได้
เขาใช้ไอโฟนก็ได้ครับ
ได้
อ๋อ เก็ตแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เขาก็ต้องแปลกับเราไง
อืมแล้วมันต่างจากกล้องรุ่นนี้เยอะไหม
50 ล้านเหมือนกันอันนี้ 200 อันนี้200
50เท่ากันไหม
ใช่
กล้องS22อ่ะอัลต้าที่เดือนเราใช้เนี่ยเขาว่าดี
อ่า ดีสุดแล้ว
อืม
อืมเพราะว่ามัน
จริง
ตัวแรกที่เปลี่ยนเนาะ
ใช่200เหลือก็เหลือ50หมดแล้ว50 ล้าน
อืม
ขอสักล้านหน่อยเดี๋ยว มีตั้ง50 ล้าน
อืม
แบ่งหนูสักล้านหนึ่ง
เขาบอกถ้าซื้อไปถ่ายรูปให้ซื้อมือสองอัลต้าไปถ่ายรูป
อ้าวแล้วอย่างเงี้ย
ถ่ายวิดีโอถ่ายพวก ไปดูคอนเสิร์ตไง
อ๋ออ๋อไม่ถ้าเราไม่ดูคอนเสิร์ตนะก็ ถ้าวิดีโอก็อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ของเราแจ่มแล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเคตามนั้น
พี่วันไม่ดูหรอกคอนเสิร์ต
อืม ไม่รู้แต่หมอลำอ่ะ ก็
กลุ่ม
ไม่เข้าใจว่าเออถ้าสายมันรับ45
ว่า
วัตต์ไม่ได้ใช่ไหม
เออมันก็
ก็จะวิ่งแค่25 ตามสายแม็ก
25 วัตต์
อ๋อมันก็
คือหัวชาร์จพี่45วัตต์มันก็จะวิ่งไปแค่25วัตต์
อ่าฮะ
แต่ถ้าสายพี่รับเกิน45วัตต์มันก็จะไปทั้ง45วัตต์
อ๋อ
อ๋อมันต้องรับกันทั้งหัว
อืม มันต้อง
ใช่
สาย
รับกันฮะ
ใช่ใช่
มันถึงความเร็วมันถึงจะได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวก็ต้องไปหาซื้อสายใหม่อีกอ่ะ
ใช่ครับ
คืออะไรวะ
<laughs> มันก็ชาร์จได้แหละไงแต่ว่าก็คือแค่ 25วัตต์
อ่าแต่มันก็เหมือนกับแบบว่าเราซื้อ
เหมือนแต่ว่าไม่ต้องลองนะแต่ว่าผมเคยเห็นว่ามันหนากว่านี้นะปกติสายที่เป็น25
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
ครับ
อืม
ก็เหมือนกับว่าเราซื้อหัวไปแรงขนาดไหนก็ถ้าสายไม่รองรับ
ครับ
ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
เออไม่มีประโยชน์เอามาให้หนูเอามาให้หนู
ใช่ใช่ครับ
หัวสายเครื่องต้องแมทกันหมดเลยสามอย่าง
ใช่ครับ
หัวสายเครื่อง
ครับพี่ ซื้อรุ่นใหม่45วัตต์พี่ก็ต้อง45วัตต์
อืม
แต่25วัตต์ก็ชาร์จได้
ก็เราซื้อ45ไปแล้วว่า
ไอโฟนแค่20 วัตต์เองเหรอ
20 วัตต์ครับ
เนาะ
แล้วก็
ช้า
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 <laughs> โดนบูลลี่แล้ว20 วัตต์เองหัวอะแดปเตอร์
อืม อ๋ออย่างนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยใช่ไหม
690
จะสั่งมาให้สายจะสั่งมาให้
อ่าอ่าอ่าโอเค
อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว
เสียเงินอีกแล้ว
อันนี้ฟิล์มกระจกเหรอ
กระจกพี่เป็นรอยแล้ว
ฮะ
มีด้านหลัง
เออกระจกจะเป็นรอยไหม
กระจกจริงไหมเนี่ยหรือเป็นไฮโดรเจนวะดูที่ดูที่ไฮโดรเจล
กระจกจริง
นึกว่าโดนหลอกเป็นไฮโดรเจลมา หรือมีขอบดำด้วยนะ ติดไฮโดรเจล
ทำไมไฮโดรเจลมันไม่ดียังไง
โอ้โหพี่ มันลอกก็ง่ายมันเป็นรอยเหมือนยางอ่ะเหมือน
เห็นไหมเห็นหนูว่า
ไม่แล้วเครื่องนี้ทำไมมันถึงไม่เป็นอ่ะ
เขาบอก
ก็นี้มันเป็นกระจกไง
เห็นไหม
เอ้าแล้ววันนั้นอ่ะที่น้องมันติดให้มันบอกว่าเป็นไฮโดรเจลติดไฮโดรเจลไหมพี่
ตั้มบอกเป็นกระจก เห็นไหมความจำเห็นไหม
ก็เออไฮโดรเจลก็ไฮโดรเจลไงมันบอกว่าติดไฮโดรเจลไหมพี่เวลาที่พี่ไม่ใช้โทรศัพท์แล้วพี่ก็ลอกทิ้งไปเลย
มาแล้ว
ฮะอะไรมา
นี่ไงมาแม่มาแม่
มา มาไหม
มาแล้ว เรียกเขา
เออ เรียบร้อย ไปแล้ว สองเครื่อง แล้วเคสที่สั่งมาไว้อะ
เช่นไหน
เคสไอ้22เนี่ยเต็มเลย ไปขายลงขายไงอะ
23ผมขายกองเหมารวม1,000ตอนนี้ยังไม่ออกเลยตอนมีคนถามเยอะมากเคสกองผมรวมมันเกือบ3,000ในเคสนั้นอ่ะ
1,100 เคสหนึ่ง โอ้โห
23
ตัดใจขายกี่บาท
1,000
พันเดียว
มีคนเอาไหมล่ะ
ก็มีคนทักเยอะอยู่ฮะแต่ว่าเหมือนอยากจะได้แยกกัน
อ๋อ
ผมบอกว่าไม่ได้แยกขายขายแบบรวมๆไปเลย
เหมากองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สั่งมาเยอะดิ
เนี่ยกองเนี่ย1,000
โอ้
อันนี้เคสแท้ของเคส
อืม เออของเทสแท้
ฮัลโหล
มีคนทักมา